สวัสดีครับผม Journii เดินทางกับ Kawaii วันนี้ผมก็จะเดินทางไปไร่นายสิงห์นะครับ ไปแคมปิ้งคนเดียว โดยรถนี้ นี่แพนทอมนะครับ เดินทางจากอุดรนะครับ ไปไร่นายสิงห์ประมาณ หกสิบ กิโลครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่า ไป ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ไร่นายสิงห์ครับผม ดูบรรยากาศรอบๆ แล้วดูสภาพคน แล้วก็สภาพรถ อื้อหือ <laughs> คือ เละมากครับ ทางจะเป็นทางดินแดงนะครับ แต่พอขึ้นมาแล้วบอกเลย คุ้มมากครับ ดูวิวรอบๆแบบ อื้อหือ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูจุดต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น จุดนั่งแคมปิ้งครับ เป็น อันนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ ฝั่งนี้จะเป็นภูเขาแล้วก็ มีพระอาทิตย์ให้ชมนะครับ อันนั้นก็ เป็นนักท่องเที่ยวที่มาแคมปิ้งครับ แล้วก็จะมีเต็นท์ขาวนะครับ สวยๆเลย ย้อนแสงสวยๆ ก็จะมีชิงช้า เต็นท์ที่นี่นะครับ ก็มีให้เช่านะครับ แล้วก็จะมี นี่อ่ะ ไร่นายสิงห์ครับผม เดินทางมาแบบขึ้นภูมาประมาณสี่กิโลนะครับ ตาเอ๋ ปี๊บ <laughs> ไม่เล่นด้วยน้องไม่เล่นด้วย อ่า อันนี้ก็จะเป็น รถเก่านะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นจะเป็นอีกหนึ่งจุดแคมปิ้งนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ด้านบนก็จะเป็นที่นั่ง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทีหลัง นี่ อันนี้ก็จะเป็น ที่ชงกาแฟมาม่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบน ด้านบนก็จะเป็น ที่นั่งนะครับ เป็นซุ้มประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นจุดชมวิวสูงๆนะครับ หน้าเละมากเลย ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปกางเต็นท์ก่อนนะครับ แล้วเจอกันเย็นนี้ครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะครับ แล้วคือ ดูนี่ ตื่นมาพร้อมกับ ดูวิวรอบๆ อือหือ ดูสิครับทุกคน อยู่ในเต็นท์ เดี๋ยวใส่รองเท้าแป๊บนึง อยู่ในเต็นท์แล้วตื่นมาคือ เจอแบบนี้เลย ปั๊บ โอ้โห อยู่อย่างสวย มันจะสวยไปไหนครับ คือสวยมากๆนะ อย่างกับทะเลหมอกดูดิ อือหือ แล้วคือดูเต็นท์ <laughs> เต็นท์ที่ผมนอนคือ จริงๆมันเป็นสไตล์เพื่อ จริงๆมันเป็นสไตล์เพื่อ ให้ชมหมอกนะ มันไม่ใช่ขาด
ไม่ใช่ขาด
<coughs> ดูครับ โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวเรา พาไปดูวิวรอบๆ ไปครับ สวยมากนะครับที่นี่ไร่นายเสือ <laughs> นายสิงห์นะพี่เนาะ ก็คือผู้ร่วมชะตากันกรรมกับเราเมื่อคืนคือนี่ เป็นไงบ้างพี่ครับ ความรู้สึก
โอ้เจ๋งครับ
ความรู้สึกก็เจ๋งเลยใช่ไหม <laughs> พี่
ยังไม่ใครเอาสภาพตอน
ความรู้สึกเป็นไงครับ
มา
แฮงนะครับแฮง คือ
ไม่อยากไม่อยาก
เอาจริงๆคือ มาคนเดียวแล้วแบบไม่รู้จักใครนะครับก็คือมา รู้จักกับพี่ๆที่นี่เนาะ ก็คือบรรยากาศด้านบน โอ้โห ใครนอนอยู่เต็นท์เนี่ย ไม่มีนะครับไม่มี แล้วก็จะมีจุดกลางเต็นท์นะครับ นี่ โอ้ยแม่ สิบเต็มสิบครับผม บรรยากาศรอบๆอือหือ คือ สาเหตุที่ ไม่ได้อัดคลิปเมื่อคืนนะครับก็ แฮง กินเหล้า ก็คือบรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศคือเต็มไปด้วยหมอกนะครับ เต็มไปด้วยหมอกกับแสง สวยๆมันก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นนะแล้วก็มีน้องหมา เป็นน้องหมานะครับแล้วก็มี ชิงช้า นั่งเล่นชิงช้า ฮู้ แล้วคือตอนเช้าเราได้ <coughs> แล้วคือตอนเช้านะครับ เราได้สั่งเนื้อย่างมาหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินเนื้อย่างกัน <laughs> ไปหาอะไรกินกัน ดูบรรยากาศนะครับทุกคน โอ้โห อันนี้คือสภาพเพิ่งตื่น ไม่ได้ดูทรงผมไม่ได้ดูอะไรเลย <laughs> คือวิวรอบๆนี่คือแบบ สิบเต็มสิบครับ ไร่นายเสือนะครับ <laughs> พี่เสียงพี่เสียง ขอฝากหน่อยครับ มาฝากหน่อย ฝากไล่หน่อยครับ
ไม่ต้องมานะครับพอแล้วครับไม่ต้องมาแล้วนะครับทำไม
ไม่ต้องมานะครับ เพราะอะไรพี่เพราะอะไร
เบื่อพวกมึงแล้ว
คือ เมื่อคืนคือได้เป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เป็นเพื่อนกับใครบ้างต้องขอโทษด้วยนะครับ ครับผมบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินตอนเช้ากันดีกว่าไป้าย ครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ ถือว่าคุ้มมากๆเลยบริการดีมากแล้วคือแบบเป็นกันเองสุดๆนะครับเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งโดยเฉพาะเลยนะครับก็ แนะนำนะคือโคตรคุ้มอ่ะ ดูดิ มันคุ้มมากนะครับกับการมาที่นี่ก็คือหมดตังค์ไม่เยอะด้วยนะครับคือประหยัดมากยังไงก็ฝากด้วยนะครับไร่นายสิงห์ครับเดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ตรงเอ้ยตรงนี้เออแปะลิงก์เพจไว้ตรงนี้นะครับฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย